ในชีวิตของคนที่รักแมว ไม่มีอะไรเจ็บปวดไปกว่าการต้องเผชิญหน้ากับช่วงสุดท้ายของชีวิตเพื่อนตัวน้อยที่เราแสนรัก แมวเป็นสัตว์ที่รักสันโดษ โดยธรรมชาติ พวกเขามักเลือกที่จะซ่อนตัวในมุมเงียบๆ เมื่อรู้สึกไม่สบาย หรืออยากพักใจ แต่ถ้าแมวของคุณที่เคยขี้อ้อน ชอบอยู่ใกล้ชิดคุณ จู่ๆกลับเริ่มหายไปอยู่ลำพัง ใต้เตียง มุมห้อง หรือที่ที่เขารู้สึกปลอดภัยที่สุด นั่นอาจไม่ใช่แค่ความเครียด หรืออาการป่วยธรรมดา แต่อาจเป็นสัญญาณว่า พวกเขากำลังเตรียมตัวลาโลกใบนี้อย่างสงบ พฤติกรรมแบบนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่แมวใช้เพื่อจัดการกับความไม่สบายในใจและในร่างกาย โดยเฉพาะในวาระสุดท้าย สัญชาตญาณของเขาจะบอกให้หลบ ไม่ให้ตัวเองเป็นภาระหรือเป้าหมายของสัตว์อื่น แม้แมวจะอยู่ในบ้านที่อบอุ่น ปลอดภัย ไม่มีอันตราย แต่เขาก็ยังเลือกที่จะหายไปในมุมของตัวเองเพื่อบอกลาอย่างเงียบๆ ถ้าคุณสังเกตเห็นพฤติกรรมแบบนี้ พร้อมกับอาการอื่นอย่างเบื่ออาหาร เคลื่อนไหวช้าลง น้ำหนักลด อย่านิ่งนอนใจนะคะ พาแมวของคุณไปหาสัตวแพทย์ให้เร็วที่สุด แม้เราจะไม่สามารถหยุดเวลานั้นได้ แต่เรายังมีโอกาสที่จะอยู่เคียงข้างพวกเขา ให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยว และพวกเขายังถูกรัก จนถึงลมหายใจสุดท้ายค่ะ บางครั้งเราอาจเห็นเจ้าแมวที่เคยซุกซน วิ่งเล่นไปทั่วบ้าน ค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ พวกเขาอาจไม่ร้อง ไม่เข้ามาอ้อน หรือแม้แต่จะขยับเข้าใกล้เหมือนแต่ก่อน มีเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขายังทำอยู่ นั่นก็คือการนั่งเงียบๆ แล้วจ้องมองคุณ ไม่ร้อง ไม่ส่งเสียง แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายเกินจะอธิบาย มันอาจไม่ใช่แค่การจ้องมองธรรมดา แต่มันเหมือนพวกเขากำลังพูดกับคุณอยู่ในใจ อาจจะเป็นคำอำลาที่ไม่ต้องใช้เสียงใด ๆ หลายคนเชื่อว่าสายตาสุดท้ายของแมว คือการรวมเอาความรู้สึกทั้งหมดที่เขาเคยให้คุณ ความไว้วางใจ ความรัก และคำว่าขอบคุณที่คุณเคยมอบบ้านที่อบอุ่น ขอบคุณที่เคยเล่นด้วยกัน และขอบคุณที่เคยเป็นทั้งเพื่อนและครอบครัวเสมอมา ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต แมวบางตัวอาจไม่ต้องการอะไรเลยค่ะ นอกจากการได้อยู่ใกล้ๆคนที่พวกเขารัก แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นถ้าแมวของคุณจ้องมองคุณเงียบๆนานกว่าปกติ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าหนี เพราะบางทีนั่นอาจเป็นช่วงเวลาสุดท้าย ที่แมวกำลังส่งความรู้สึกสุดท้ายมาให้คุณ ถ้าคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่ และนึกถึงแมวตัวหนึ่งในชีวิต ลองมองกลับไปในความทรงจำนั้น บางทีพวกเขาอาจเคยบอกลากับคุณแบบนี้เหมือนกัน